วันว่าหันก็ถือ83แล้วว่าหัน
มาหากระถือป่ะครับ
จ้า
อืม
ถือทั้งล่างทั้งบนพู้นแหล้ว
เนี่ยถือทั้งล่างทั้งบน
ถือ4-5งวดติดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ ขออนุญาตทุกคนเด้อขออนุญาตถ่ายทำครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณแม่เดินทาง มาจากรอบจากเทือแล้วครับ มานี่ครับ มาพระเจ้าใหญ่เฮานี่
แม่เลือดมาสามเทือนี่
สอง สามสามเลยเนาะ
สามเทือนี่
สองสามเทือบ่
สามเทือแล้วจ้ะ
จ้า
มาไหว
สองยายสามยายนี่หัวก็มาเทือเดียว
จ้ะมาไหว
มาเทือเดียวบ่ครับ
ค่ะ มาเทือเดียว
มาพาเพิ่นมาบ่ครับนี่
ค่ะมาค่ะเป็นมาก
จ้ะนี่ค่ะ
พาเพิ่น
ค่ะ
คนขับรถ
มาเนาะเพิ่นพามาเนาะ
คนขับ ลูกสาวเขาคนขับรถพามา
อ่ะมื้อนี้ จะมา ไหว้ขอ
ขอพรจากพระเจ้าใหญ่ค่ะ แล้วก็มาขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง เจ้าแม่ประดูแดง เจ้าแม่นวลจันทร์ค่ะ
ครับ เคยได้ยินกิตติศัพท์เพิ่นบ่ครับเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
ค่ะเคยได้ยินค่ะ เพิ่นให้โชคให้ลาภดีดีตัว
ให้โชคให้ลาภติ
จ้า
เบิ่งแต่ชุดเพิ่นเนาะ
คนถือกหลาย
เบิ่งแต่ชุดเพิ่นเนาะ
คนถือกหลายค่ะ
เบิ่งแต่ชุดเพิ่นก็รู้แล้ว
ชุดเพิ่นมีแต่คนมาถูกหลาย
คุณพี่มานี่เคยได้โชคของเพิ่นจักเทื่อบ่
ก็ได้โชคอยู่
ได้อยู่
เพิ่นกระทักอยู่ก็ให้ไปก็ได้ถือเทื่อนึงอยู่
อ๋อ
ค่ะก็ดีเพิ่นเลยมาขอใหม่อีก
ครับ มื้อนี้ก็มาขอใหม่
จ้ะ
ของวดวันที่16กันยายนเนาะ
16 กันยา
จ้ะ
เอาขอให้โชคขอให้มานเด้อคุณแม่คุณทุกคนนะครับผมเอา
จ้ะ จ้า
นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกับคุณแม่ คุณแม่มื้อนี้เฮ็ดจังไดครับมาขอเพิ่นแบบใด
ขอโชคขอลาภล่ะ
ขอ
อ๋อมาเอาธูปมาจุดขอเพิ่นบ่
จ้ะ
เอ้าคือจุดธูปบ่ถือทางบัดทีนี่อีกทางนึงคือหันมาตั้งพี่ตัวเลขอ่ะ
นั่นของยังมุนหันไปทางคุณเราเห็น
หันมาตั้งพี่ครับเห็นเนี่ยเห็นเลขสองทั้งผมพี่ดิ
อยู่ไสล่ะทั้งไหนเรียก
แม่หันทางผิดแล้ว
ทางผิดแต่หันหาเพิ่นก็ว่าสิออกนั่นน่ะเนาะ
เอาหันหาเจ้าแม่เลยแท้
หันหาเจ้าแม่จะออกแท้ๆ
เออ
โอ้
เลย
ออก
เพราะว่าทั้งนั้นคือบ่มีเลข
<laughs> หันมาถึงทางก็ไปเห็นตัวเลขอะเนาะ
เออเห็นตัวเลขติ
เลขสองเลยเนาะ
เอา คุณแม่ น้ำกันสี่คนนี่อายุมัน
มีแต่
70กว่าที่มันนะ
72 ขึ้นบุดา
มีแต่คน70ขึ้นตัวไหนแม่
แม่นค่ะ
70 ขึ้น
ป้าดพวกแข็งแรงแข็งแรง
สาธุ
เอา
นี่หัง
70 ขึ้น
หนึ่งหนึ่งสาม
มันในจุดธูปจากดอกครับ
9 ดอกจ้ะ
เก้าดอกเนาะแล้วก็จุดธูปเสียงท้ายสองดอก
อันนี้จุด คนละดอก
คนละดอกอ๋อรอหนุนไปของใครจะเป็นตัวใดกัน
ของคุณยายมา
จอด
930พะนะของคุณยายใหม่ก้อนหมูไปก้อนหมูแล้ว
เนี่ย แม่มื้อนี้ นี่ครับจับปิงปองให้ผมไปเริ่มนี่เด้อ
ยายจับดู
นี่ครับนี่
ยังท่าอยู่
เอาผู้ใดจะเป็นคนจับ
นี่
เอาคนใด
ยังได้
คนใด
แม่เลิศล่ะเราเคยโชค
ไอ้ถือเลขดูก็มัว
เออ
ผู้ใดถือเลขดูเอาคุณแม่ติเอานี่ละเอารุ่นกับ
ปาก
เออคุณแม่นั่นล่ะ
คุณแม่
เจ
เอาคุณแม่เด้อแม่เอา
ถือไปว่าหันกับถือบักหลายนึงน่ะคุณยายน่ะ
แม่อธิษฐานครับอธิษฐานกับเจ้าแม่ตะเคียนก่อนแม่
น้ำเทียน เลขแปดมันเลข
เอา แม่จะเอาตัวใดก่อนเอาสองตัวก่อนเนาะ
ห่วย
จับสองตัวก่อน
จับโชว์กล้องยังไง
เอาแม่จับมาไอ้ตัวไหน
จับใส่กล้องได้ไหม
ตัวเลขตัวใดนี่
เลขศูนย์
เลขศูนย์นะครับขอสองตัวก่อนเด้อ มาแล้วครับสองตัวล่างเลขศูนย์มาแล้วตัวใดอีก 04
อ้าวเป๊ะเลย
อ้าว 04 04เด้อสองตัวล่าง204เอาแม่เอามาคู่กันก่อนเอาคู่กันนี่เอา
อยากให้มันถือเลยเนาะ
04 ศูนย์ก่อนนี่นี่ หันดีๆหันดีๆแม่ อ้าวสองตัวล่างนะครับงวดวันที่16กันยายนคุณแม่จับให้แล้ว
ล่างบนหมด
คุณแม่ชื่อหยังนี่
บุญเลิศค่ะ
คุณแม่บุญเลิศนะครับจับสองตัวล่างให้นะเด้อ
จับแล้ว
04นะครับ
ถ้าท่านได้ออกพื้นที่ได้ 04เนาะ
ครับ 04นี่ปีนี้เพิ่นออก
จ้ะต้องออกแท้
มันจะลุยมาตอนนี้ละงวดนี้แล้วนะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาคุณนี่บัดนี้แม่จับสามตัวเด้อ
จ้ะอันนี้ไว้ก่อนเนาะ
ครับผมนี่ครับแม่เอาใส่ขึ้นเลย
ใส่ขึ้น
แม่จับออกมาทีเดียวสามตัวเลยเด้อ
จ้ะ
ที่เอามาทีเดียวเลยค้นๆก่อนเอามาสามตัวทีเดียวเลย เอาเมื่อกี้ได้04แล้ว
บ่จอดมันเป็น
สามตัวเอาแม่เลี้ยงให้ผมนะครับแม่เป็นคนเลี้ยง
แม่ชอบอันไหน
แม่เลี้ยงเลย เอาเลี้ยงออกมาให้แม่เลี้ยงมาให้ผม มาที่นี่ เลี้ยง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 ตัวไหน เอาอุ้ย
เนี่ย
เอาตัวอันมันลบออกไป
ตัวอันนี้
นี่คุณแม่ มาตัวเล็กคืองามเถอะคุณแม่
งามตลาดเนาะ
287นะครับ
นี่แหละตัวมันสีมาถือกอ่ะ
ตัวมันสิถือกนะครับผม
มาท่านเดียวออกได้87น่ะ
นะครับ โคกเล็กโคกเล็กโคกเล็กออกมาแล้วนะครับสำหรับ นี่
ถือแท้
สาม ตัวตรงแต่แท้เด้อในงวดนี้นะครับของคุณแม่นะครับให้โชคให้มากับซีและก็ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบื้องนะครับเมื่อนี้แม่มาขอกี่รอบแล้วครับ
หัวก็มาขอ
นี่รอบที่สามนี่
นี่287กับ04นะครับผม287กับ04พี่น้องก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบื้องนะครับ คุณแม่ครับผมสาธุสาธุเด้อนะครับวันนี้ นะครับขอให้เฮงเป็นเฮงปังปัง
ขอให้
ได้
นะครับ
ปังๆเด้อ
คืน
นะครับใส่คืนได้แล้วครับวันนี้ได้แล้วได้กับคุณแม่ คุณแม่บุญเลิศ
จ้า
คุณแม่บุญเลิศจับปิงปองเสียงท้ายให้แล้ว
ฟังแต่ชื่อก็ เลิศอยู่แล้ว
น้องได้ซื้อแล้วนะแม่เนาะ
เลิศแล้ว
เลิศแล้วเลิศแล้วมื่อนี้
เลิศแล้ว
ได้โชคแล้วนะครับ
จ้า
คุณยายเด้ได้เลขตัวใดสองคนน่ะ
นั่นของกูมันบ่เห็นชัดในตัวใต้
แม่มาขอนะครับอยู่ที่ นี่
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับมื่อนี้เพิ่นก็มาเทพื้นใหม่ นะครับเพิ่นมาเทพื้นใหม่นะครับน้ำท่วม นะครับมาเทพื้นใหม่ นี่ พี่น้องนะครับน่าท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับก็สามารถ
เบี้ยของเจ้ามันยังงุ้น
นะครับมาขอโชคขอพรขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองใด
ยังงุ้นเบี้ยของเจ้า
นะครับอยู่หน้าวิหารพระเจ้าใหญ่วัดหงบ้านศรีสะแลดนะครับ มาแล้วก็ขอให้โชค ได้โชคได้มากันกลับไปสู่ขู่สู่คนนะครับ เมื่อนี้ก็ได้แล้วนะครับกับคุณแม่บุญเลิศ นะครับ04กับ287นะครับ 04 กับ 287 นะครับ คุณแม่ขอนะครับ อยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง เจ้าแม่ประดูแดง เจ้าแม่นวมนวลจันทร์นะครับ เพิ่นจับปิงปองให้ได้ 04 นะครับ สองตัวได้ 04 ส่วนสามตัวให้ได้ 287 พี่น้องมักชอบก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณานะครับ นะครับ นี่เด้อครับ เบิ่งความแม่นนะครับ ของเจ้าแม่ตะเคียนทองเฮานะครับเนาะ นะครับ ชุดนี้ โอ้ย เต็มเลยครับ
สวยๆ เพิ่นถูก
นะครับ
เลยเอามาถวาย
นะครับ เพิ่นถืกกันหลายนะครับ ชุดฝุ่นอีกชุดหนึ่งครับ ฝุ่นกองอยู่ฝุ่นครับ ฝุ่นเห็นบ่ โอ้ กองโจโก้อยู่ฝุ่นครับ ชุดเลย
เอามาถวาย
นะครับ ชุดเพิ่นกองโจโก้อยู่ เอ้า งวดนี้ถืกเอาชุดมาถวายเพิ่นจากชุดแม่
ถืกให้ได้สองชุดเลย สวย
ๆ สองชุดเนาะ
คันถืกสามตัวตรงๆ นี่
เป็นนะครับ ตัวเลขที่แม่จับให้เมื่อกี้นี่ มัก จ้ะ นำแม่ฮะบ่
มักอยู่แล้ว งวดที่แล้วเนี่ยก็ตามอยู่เด้ ซื้ออยู่
ซื้ออยู่
งวดนี้ก็สิตามอีก 04 บ่ได้ตามอีก
04
งวดว่างหันก็ถืก 83 แล้วว่างหัน
มาหากระถืกบ่ครับ
จ้ะ
ถืกทั้งล่างทั้งบน
เนี่ย ถืกทั้งล่างทั้งบน
ถืกสี่ห้างวดติดแล้ว
โอ้ สี่ห้างวดติดแล้ว เอ้า
ถืกทั้งแม่
ของคุณพี่ตัวเลขมักตัวใดครับ ถามเนี่ย
งวดนี้ฉันชอบ 38 กับ 02
เอาคือเอาดูเทีย 38 นี่
เอา
ชอบ
ชอบ
ทะเบียนรถเจ้าของสองคันเลย 42 มื้อนั่น ฉันว่าฉันชอบ 38 งวดนี้
งวดนี้ 38
นี่ก็ได้เด้ นี่นะได้มาให้แม่
ทะเบียนรถอันเก๋งกับฉันชอบ 92 เนี่ยหลาย 92 กับ 02
เอาส่วนตัวที่พี่ชอบตัวใดเนี่ยครับ ในงวดวันที่ 16 นี่
38
38
92
92
ค่ะ ส่วนตัว
ส่วนตัวเนาะ ส่วนตัวชอบ ค่ะ ก็คือ 38 กับ 92 นะครับ
ค่ะ
ถูกมากี่งวดแล้วครับ
ถูกมาห้าหกงวดได้ หกงวดนี่ล่ะ
อ๋อ
หกงวดติด
หกงวดได้เนาะครับเนาะ
จ้ะ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ถูกตลอด
ครับ ถือว่านี่ผมจะได้ไปตามอยู่ไสเนาะเนาะ
<laughs> ฉันอยู่ปะทายบ้านเมืองโดน
อยู่ปะทาย
อบต. เมืองโดนค่ะ
อบต. เมืองโดน
ค่ะ
ไปทางใดเนาะพวกนี้ผมเคยไปแต่
ปะทาย อำเภอปะทายนี่เนี่ย
ผมเคยไปตั้งแต่เนี่ยครับ วัดป่าเตยกระตูนนี่ไหมครับ ภูปะทายนี่ไหม
เตยกระตูน ไปทางเตยกระตูนก็ได้ ก็นั่นล่ะ ไปทางนั้นล่ะ เตยกระตูนลงไปหันไปบ้าน อบต. เมืองโดน
อบต. เมืองโดน เลี้ยวซ้ายเข้าไปบ่
เตยกระตูนปุ๊บ แล้วก็จะมีเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไป อบต. เมืองโดน
อบต. เมืองโดน
ค่ะ บ้านเมืองโดน
อยู่บ้านเมืองโดนแล้วบ่ครับ
ค่ะ
ซื้อหยังน้อมาถิ่นหาผมไปตาม อยู่บ้านบ่ล่ะครับ หาออก
บ่ได้อยู่บ้านค่ะ ไปทำงานอยู่
ด้วยโอ้
ค่ะ
แต่หาออกผมจะได้ไปตามพ่อ
มีแต่ บ่สนุก มีแต่เลิศแล้ว แล้วอยู่บ้าน
เด้
จ้ะ บ้านเลขที่ 49 หมู่ 2 บ้านเมืองโดน อยู่ติดกับ อบต. เมืองโดน
ครับผม ค่ะ เอาตัวที่ชอบก็คือ
92กับ38 ที่ชอบ
92กับ 38
ค่ะชอบที่สุดเลย
จะออกดูแท้38เอง
ออกเมื่อปีค่ะ
ออกเบิดปีเดีย
ค่ะ
ออกเบิดปีอ่ะครับ
ขนาด 42กันยังออกเมื่อปี
ครับผมขอบคุณพี่หลายครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง